ป้ายเตือนหมอดูแล้วเตือนล่วงหน้า หากคุณมีอาการเหล่านี้ในช่วง 6 เดือนอาจสื่อถึงมะเร็งที่แอบซ่อนอยู่ในร่างกาย หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมแต่ไหนๆก็ต้องรู้ก่อนว่าอาการใดที่ควรตั้งคำถาม งานวิจัย ชี้ให้เห็นว่าอาการบางอย่างเมื่อเกิดร่วมกับการลดน้ำหนัก อาจบ่งบอกถึงความเสี่ยงสูงของมะเร็ง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชาย และผู้หญิงที่มีอาการต่อไปนี้ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ผู้ชาย อาการเหนื่อยล้าตลอดเวลาปวดท้องบ่อยคลื่นไส้ตัวเหลือง ตาเหลืองไอเรื้อรังไม่มีสาเหตุกลืนอาหารลำบากอาเจียน เป็นเลือดปัสสาวะเป็นเลือด หรือพบก้อนในทวารหนัก เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ผู้หญิง ปวดหลังเรื้อรังคลื่นไส้พบก้อนในอุ้งเชิงกรานอาเจียน เป็นเลือดปัสสาวะเป็นเลือด หลอดไฟฟ้าข้อมูลสำคัญ หากมีอาการเหล่านี้ควบคู่กับการลดน้ำหนัก โดยไม่มีเหตุผลโอกาสมะเร็งจะพุ่งสูงมาก เช่น ผู้ชายที่มีอาการเหนื่อยล้าลดน้ำหนักความเสี่ยงเพิ่มขึ้น 1.43 เท่า ส่วนผู้ที่พบก้อนในทวารหนักความเสี่ยงสูงถึง 21 เท่า กราฟแท่งตรวจเลือดช่วยได้ไหม งานวิจัยระบุว่าค่าเลือดบางชนิด อาจเป็นตัวชี้วัดมะเร็งเช่น อัลบูมินต่ำ เพิ่มเสี่ยง 3.24 เท่า เกล็ดเลือดสูง 3.48 เท่า เม็ดเลือดขาวสูง 3.01 เท่า และ CRP สูง 3.13 เท่า แต่ไม่มีค่าใดที่สามารถพิสูจน์ได้แน่ชัดว่าไม่มีมะเร็ง เพราะฉะนั้นหากผลเลือดปกติแต่ยังมีอาการน่าสงสัยควรตรวจเพิ่มเติม ไฟสัญญาณของรถตำรวจแล้ว เราควรทำอย่างไร หากแค่ผอมลงเพราะออกกำลังกายหรือกินน้อย ไม่ต้องกังวลแต่ถ้าน้ำหนักลดโดยไม่มีสาเหตุ และมีอาการต่อไปนี้ต้องเร่งไปพบแพทย์ ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กลดน้ำหนักเกิน 5% ใน 6-12 เดือน ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กรู้สึกเหนื่อยล้าเรื้อรังหรือเบื่ออาหาร ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กปวดท้องไอเรื้อรังกลืนลำบากคลื่นไส้อาเจียนเป็นเลือด ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กพบก้อนผิดปกติ ในทวารหนักอุ้งเชิงกราน ข้าวหลามตัดสีส้มขนาดเล็กผลตรวจเลือดผิดปกติเช่นเกล็ดเลือดสูงหรือ CRP สูง ป้ายเตือนสรุปสั้นๆ ถ้าอายุ 50 ปี หรือ 60 ปีในผู้หญิง และมีอาการผิดปกติ พร้อมการลดน้ำหนัก โดยไม่มีเหตุผลควรตรวจหาสาเหตุทันทีเพราะการตรวจเร็วช่วยเพิ่มโอกาสในการรักษาได้สูง ป้ายเตือนแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ลดน้ำหนัก ต้องเป็นมะเร็งอาจมีสาเหตุอื่น เช่นโรคเรื้อรังการเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน หรือความเครียด จึงควรไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุอย่างละเอียด เครื่องหมายคำถามสีดำตัวหนาคุณเคยมีอาการเหล่านี้หรือไม่ หรือคุณคิดว่าการลดน้ำหนักในช่วง 6 เดือนนี้อาจเป็นสัญญาณของอะไร คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม